สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับวันนี้หมอไวท์จะเปิดคำทำนายดวงนะครับแบบเจาะลึกพิเศษนะฮะให้กับชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ดวงท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ ราศีพฤษภนะครับผมดาวประจำตัวของคุณเนี่ยคือดาวศุกร์นะครับคราวนี้ในเดือนสิงหาคมเนี่ยดาวศุกร์โคจรเดินถอยหลังนะครับเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่เดินจากราศีสิงห์นะครับโคจรกลับไปเป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับในเดือนของราศีกรกฎอีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนนะครับผมของเดือนสิงหาคมนี้คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับไปจนถึงในช่วงวันที่เจ็ดนะครับสิงหาคมคราวนี้หลังจากวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับแนวโน้มของดวงเนี่ยน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยไปกระทบในตำแหน่งของราศีกรกฎที่เป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นดวงคุณจะได้โอกาสดีๆนะครับเข้ามา ในช่วงวันที่เจ็ดลองสังเกตนะฮะว่าวันที่เจ็ดเนี่ยมันมีคนที่เข้ามาแบบเสนอโปรเจกต์อะไรนะครับหรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยเอาโอกาสดีๆส่วนไหนมาให้กับคุณนะครับลองดูในช่วงนั้นแล้วคราวนี้พอไปดูในตำแหน่งของดาวอาทิตย์นะครับที่จะย้ายราศีนะครับในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับดาวอาทิตย์นี้ย้ายไปเป็นเกษตรนะครับในเรือนราศีสิงห์นะครับโคจรเข้าไปในตำแหน่งเรือนพันธุนะครับแล้วก็เล็งกับเรือนการงานนะครับผมในเรือนกัมมะซึ่งมีดาวเสาร์อยู่นะครับเสาร์เนี่ยเป็นเรือนสุภะให้กับคุณเพราะฉะนั้นอาทิตย์ที่เล็งเสาร์นี้ได้คู่ธาตุไฟนะครับก็ส่งผลทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนแบบฉับพลันนะครับหรือว่ามีโอกาสใหญ่ๆนะครับเพราะว่าดาวเสาร์นี้เป็นเรือนความสำเร็จให้กับคุณด้วยนะครับก็เลยทำให้พฤษภนะครับในวันที่สิบเจ็ดเนี้ยน่าจะมีโอกาสที่ได้อะไรเด็ดๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานอันนี้มาร์กไว้นะฮะงานไปคาดหวังในวันที่สิบเจ็ดแล้วก็เรื่องของโอกาสจากคนนะครับที่เข้ามานะครับที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยได้พบกับสิ่งใหม่ๆเนี่ยวันที่เจ็ดรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ดาวการเงินของคุณเนี่ยคือดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยจะไปเป็นเกษตรในเดือนตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นคนคุณสังเกตดวงของคุณก่อนว่าในช่วง เดือนสิงหามันมีโอกาสอะไรเด็ดๆนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยขยับขึ้นนะครับก็พยายามพัฒนากันไปนะครับแต่ถ้าคาดหวังเงินก้อนใหญ่ๆ ไปหวังในเดือนตุลานะครับเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาจะเป็นช่วงที่คุณเหมือน พยายามไขว่คว้าหาโอกาสรอบตัวนะครับก็ค่อยๆโตขึ้นเป็นลำดับขั้นนะครับส่วนดาวพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนวินาศของคุณนะครับผมในปีหกหกนี้ทั้งปีไปจนถึงเมษาปีหกเจ็ดนะครับ พฤหัสที่ตกวินาศเนี่ยก็จะทำให้คุณเหมือนแบบมีความรู้สึกว่าคุณเครียดเหมือนกันนะครับบางทีคุณรู้สึกว่าคาดหวังบางอย่างแล้วมันยังไม่ได้นะครับคราวนี้ต้องไปดูว่า ในช่วงปีหกเจ็ดไปแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสนี้จะโคจรย้ายจีในเดือนเมษายนไปทับลัคนาคุณนะครับในช่วงปีหกเจ็ดเดือนเมษาก็จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าพฤหัสนี้ตกตำแหน่งราภะและมาทับตัวเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าในยะของดวงก็ตีความได้หลากหลายกับพฤษภเพราะว่าพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่เป็นวาไรตี้หน่อยนะครับมันมีหลากหลายดวงชะตาหลากหลายสิ่งนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงได้บ่อยนะครับแล้วก็ดาวการเงินของคุณเนี่ยเป็นดาวพุธบางทีดาวพุธเนี่ยโคจรดีโคจรเสริฐโคจรพัดโคจรมนนะครับเขาเรียกว่าดาวพุธนี้ดาวการเงินของคุณเนี่ยมันโคจรวิปริตได้เรื่อยๆนะครับบางช่วงอยู่ดีๆก็ได้เยอะนะครับบางช่วงอยู่ดีๆเหมือนเงียบๆนะครับบทจะเงียบๆหาเงินไม่ได้กลับกลายเป็นกลับมาได้อีกแล้วอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะสวิงขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ก็เอาอยู่นะฮะในทุกส่วนก็เลยคิดว่ายังไงราศีพฤษภนะครับถือว่าเป็นราศีที่ มีตัวช่วยแล้วกันถึงมีปัญหาก็มีตัวช่วยมีผู้ใหญ่ช่วยแน่นอนนะครับแล้วก็การเงินเนี่ยก็ หาได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าไม่หวังก้อนใหญ่ตุลานะครับสิงหาเป็นแบบที่คิดนะครับสอง step นะครับสรุปก็คือวันที่เจ็ดรอบหนึ่งนะครับลองดูว่ามีโอกาสอะไรเข้ามาแล้ววันที่สิบเจ็ดอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่างานโปรเจกต์ใหญ่ๆจะได้ในช่วงนั้นนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมที่เกิดราศีมิถุนนะครับวันนี้หมอไวท์เปิดดวงนะครับคำทำนายแบบเจาะลึกพิเศษนะฮะให้กับชาวราศีมิถุน คนที่เกิดวันที่สิบหกมิถุนายนนะฮะถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับชาวราศีมิถุนในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาฟังกันราศีมิถุนนะฮะดาวเจ้าเรือนเนี่ยครับคือดาวพุธนะครับผมแล้วก็เกณฑ์ดาวการเงินเนี่ยเป็นดาวพระจันทร์นะครับแล้วก็ในช่วงสองปีกว่าที่ผ่านมานะครับดาวพระจันทร์ของคุณที่เป็นเรือนการเงินเนี่ยถูกดาวเสาร์นะครับที่เป็นเจ้าเรือนมรณะเนี่ยเล็งอยู่นะครับตลอดซึ่งเสาร์จรเนี่ยเล็งเข้ามาในดวงคุณในช่วงสองปีกว่าก็เลยทำให้หลายคนนะครับมีปัญหาเรื่องการเงินนะฮะบางคนมีเรื่องของหนี้สินเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ติดขัดมาตั้งแต่เมื่อสองปีที่ผ่านมานะครับก็เลยทำให้การเงินของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าว่าในช่วงมีนาของปีหกหกนะครับดาวเสาร์ได้ย้ายเปลี่ยนนะครับโคจรเข้าไปในเรือนสุภะนะครับก็ถามว่าคุณปลดล็อกในรอบหนึ่งนะครับผมมันดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยมีดาวพฤหัสนะฮะที่เป็นดาวการงานนะครับเจ้าเรือนกัมมะ โคจรเข้าไปทับ ราศีเมษนะฮะในเรือนราภะเลยทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีความโดดเด่นในของเรื่องงานนะครับผมแล้วก็เรื่องของอาชีพใหม่ๆนะครับหลายคนเนี่ยก็ได้จับธุรกิจใหม่ๆเริ่มต้นกันมานะครับผมหรือว่ามีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนงานมาแล้วนะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่เปลี่ยนอยากเปลี่ยนก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีในการเปลี่ยนงานนะครับหรือว่าหาโอกาสใหม่ๆเพิ่มเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณนะครับในปีนี้ดาวการเงินของคุณนะครับในภาพรวมในเดือนสิงหาคมนะครับผมต้องบอกว่ามี ตำแหน่งของดาวอาทิตย์นะฮะและพระเกตร่วมอยู่นะครับเรียกว่าเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงความเป็นราชาแห่งความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้มันจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามานะครับแต่ว่าการได้เงินมาเนี่ยก็ถูกใช้จ่ายไปโดยไวเหมือนกันนะครับเลยทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยเหมือนต้องหมุนเงินนะครับผมถึงหาได้แต่ถูกใช้ออกไปง่ายๆเหมือนกันแล้วก็ในช่วงที่ดาวพุธนะครับผมจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีกันย์นะครับตกตำแหน่งที่เป็นเกษตรกับดวงเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมเนี่ยใครที่คาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จใหญ่ๆคิดว่าช่วงนั้นคุณเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในช่วงที่ success นะครับแล้วเป็นข่าวดีนะครับเหมือนคาดหวังที่จะขายบ้านหรือว่าจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับซื้อที่ดินหรือว่าตัวธุรกิจกิจการเป็น success มากๆเนี่ยให้มาร์กไว้นะครับประมาณช่วงตุลาคมจะเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนคุณมีข่าวดีนะครับแล้วก็ในเดือนสิงหานี้นะครับดาวศุกร์ที่โคจรถอยหลังนะครับผมโคจรเข้าไปในเรือนการเงินของคุณนะครับได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคนะครับมันก็จะมีเกณฑ์การแบบหมุนเงินไวๆเหมือนกันแต่ว่าให้ลองสังเกตวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับผมว่าคุณจะมี เงินเข้ามา ในช่วงนั้นนะครับเด็ดๆแล้วก็เรื่องของการค้าขายนะครับผมใครที่ฝืดๆอยู่ในช่วงนี้นะครับรอนิดนึงนะครับประมาณหลังจากวันที่เจ็ดสิงหาคมน่าจะเริ่มดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็พอดาวอาทิตย์ย้ายนะครับเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์นะครับเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยอาทิตย์จะไปเป็นเกษตรนะครับในวันที่สิบเจ็ดสิงหานะครับ มาร์กวันไว้นะครับวันที่สิบเจ็ดสิงหาดาวอาทิตย์เป็นเกษตรเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเสาร์เนี้ยเป็นมรณะนะครับของดวงนะครับมันจะเกิดการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นหนึ่งคุณจะต้องระมัดระวังนะครับนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะครับหรือว่าการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยวันที่สิบเจ็ดสิงหาเนี่ยอาจจะต้องดูดีๆเหมือนกันนะครับแต่ภาพรวมของคุณคิดว่าในช่วงนั้นน่ะมันเป็นจุดพีคหนึ่งอย่างที่คุณจะได้ข่าวดีจากทางไกลก็ได้นะครับหรือว่ามีคนนะครับที่เข้ามาเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันนะครับซึ่งกันแล้วก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ไวๆคุณอาจจะได้ข่าวดีนะครับในช่วงนั้นด้วยเช่นกันมีจุดที่ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็มีจุดที่คุณจะได้โอกาสดีๆด้วยนะครับก็ถือว่ามันเป็นช่วงก้ำกึ่งนะครับกับรอยต่อก็ต้องดูดีๆเป็นพิเศษนะครับในช่วงนั้นแต่ยังไงก็ตามนะครับภาพรวมของการเงินมันเดินได้อะฮะมันก็ค่อนข้างจะโฟนะครับสบายๆติดแค่ช่วงต้นเดือนนิดหน่อยนะฮะหลังเจ็ดสิงหาคมค่อนข้างราบรื่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของพวกคุณนะครับเพราะตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยยังอยู่ในเรือนลาภะนะครับและเป็นตำแหน่งที่ เป็นเกษตรนะครับก็ถือว่าคุณมีโชคเรื่องงานนะครับก็ถือว่าได้รับความราบรื่นตรงนี้นะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมวันนี้หมอไวท์เปิดดวงคำทำนายให้กับชาวราศีกรกฎนะครับผมด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับผมก็ต้องบอกว่า ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับราศีกรกฎเนี่ยครับดาวประจำตัวของเขาคือดาวพระจันทร์นะครับผมแล้วดาวพระจันทร์นี้นะครับผมก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในทุกๆสองวันนะครับผมส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยบางทีนะครับเหมือนมีเรื่องให้แบบต้องคอยคิดอยู่ตลอดเวลานะครับเหมือนอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับบางคนก็เลยทำให้เหมือนแบบเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของดวงนะครับด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีเรื่องมากระตุ้นให้เราต้องแบบคิดวิเคราะห์นะฮะในการจัดการอยู่ตลอดในทุกๆวันนะครับคราวนี้ดาวที่เล็งราศีกรกฎนะครับเป็นดาวจรในช่วงสองปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคือดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเล็งราศีกรกฎมาสองปีครึ่งทำให้ราศีกรกฎเครียดนะครับผมแล้วก็เหมือนเหมือนเครียดแบบปล่อยวางไม่ได้นะครับเหมือนมันมีปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจอะไรแบบนี้ครับพอช่วงมีนาของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายออกนะครับก็ทำให้คุณเหมือนปลดล็อกในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของดวงนะครับมันมีเกณฑ์ที่เกิดขึ้นนะครับในหลายๆด้านนะครับและมีทั้งเรื่องของโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะครับได้ ได้เจอนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะครับต้องบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยใครที่ตกงานอยู่นะครับหรือยังไม่มีงานนะครับหรือคาดหวังว่าจะต้องได้โบนัสดีหรือว่าอยากเปลี่ยนงานอยากก้าวกระโดดอยากได้ตำแหน่งที่ใหม่ขึ้นนะครับคุณจะได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อย่างแน่นอนนะครับไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยังเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณอยู่นับไปเลยนะฮะหก หก หก เจ็ด หก แปดเนี่ยดวงคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ peak นะครับ peak แบบขึ้นเป็น step step นะครับในแต่ละปีหกหกดีแล้วแต่หกเจ็ดจะดีกว่าและหกแปด หก หกแปดก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีของคุณนะครับหกหก ไปหกเจ็ดเนี่ยอะไรที่เหมือนเข้ามานะครับเป็นโอกาสใหม่ๆให้รีบคว้าไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่คุณน่าจะได้แบบช่วงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปเลยนะครับบางคนเหมือนกำลังทำงานประจำอยู่ถ้าได้โอกาสดีนะครับในการที่จะทำธุรกิจหรือว่าไปหาเงินได้มากขึ้นนะครับให้คุณไปตามโอกาสนั้นนะครับผมแต่ถามว่าเรื่องที่ต้องระวังมีบ้างไหมจริงๆในลักษณะของดวงเนี่ย ก็ค่อนข้างถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ได้อะไรเด็ดๆแบบสุดโต่งเหมือนกันนะครับเรื่องที่ระวังอาจจะเป็นเรื่องของคู่ครองนะครับหรือเรื่องคนบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพรวมของเดือนดวงในช่วงสิงหาคมนะครับในช่วงที่มีดาวศุกร์เนี่ยโคจร ย้ายนะครับผม จากราศีสิงห์โคจรเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎนะครับเรียกว่าดาวศุกร์เนี้ยเดินถอยหลังนะครับผมมันก็เลยทำให้สิ่งที่คุณคาดหวังอยู่นะครับยังไม่ค่อยเป็นไปตามที่คิดเท่าไหร่ในช่วงต้นเดือนนั่นคือช่วงเดือนตั้งแต่ วันที่จริงๆแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ เป็นต้นมานะครับผมในช่วงที่ดาวศุกร์พักองศามันเหมือนว่าเห็นว่าแบบโอกาสใหญ่ๆเนี่ยกำลังจะได้และลุ้นมากๆเลย แต่ทำไมเขายังไม่ confirm กับเราสักทีหรือยังไม่ตอบตกลงสักทีนะครับหรือว่าคาดหวังในเรื่องของการปิดการขายเรื่องออเดอร์ออเดอร์นะครับหรือว่าเป็นเกี่ยวกับการ วางเป้าหมายในการขยับขยายธุรกิจแล้วมันยังรออยู่นะครับมันเหมือนรอๆอะไรบางอย่างอันเนี้ยลองพิจารณาอีกรอบหนึ่งในช่วงวันที่เจ็ดนะครับสิงหาคมนะครับว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะครับได้คำตอบที่ค่อนข้างชัดไหมว่าเขาจะ confirm เราได้ไหมว่าเราจะได้เงินไหมโปรเจกต์นี้จะเดินหน้ายังไงนะครับหรือว่าตัวธุรกิจ จะมีแนวโน้มอย่างไรรอดูวันที่เจ็ดสิงหาคมรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ความราบรื่นของคุณเนี่ยมันจะไปเกิดในช่วงหลังจากวันที่สามกันยายนเป็นต้นไปนะครับผมเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยดาวศุกร์เริ่มโคจรเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผมเหมือนแบบว่าโคจรมนนะครับมีการกลับมาเดินในสภาวะที่ปกติจะกำลังจะปกติขึ้นนะครับก็จะทำให้โอกาสของคุณเนี่ยในช่วงนั้นค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ดาวอาทิตย์นะครับผมจะโคจรย้ายเข้าไปในเรือนการเงินให้กับคุณในเดือน ในเดือนนี้นะฮะสิบเจ็ดสิงหาคมนะครับในวันที่ดาวอาทิตย์ย้ายและย้ายเป็นเกษตรด้วยนะครับการที่ดาวอาทิตย์ย้ายเป็นเกษตรเนี่ยแสดงว่าคุณมีแนวโน้มที่จะได้เงินก้อนใหญ่ๆนะครับผมให้กับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะครับแล้วลองดูว่า อาทิตย์นี้ไปเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นคู่ธาตุไฟซึ่งเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของเรือนปัตตนิที่เป็นคู่นะครับแปลว่าคู่นะครับเพราะฉะนั้นในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมอาจจะมีคนไหนที่มีคู่อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เงินจากคู่ครองก็ได้นะครับหรือคู่ครองของคุณเนี่ย นำพาเงินมาให้ก็ได้เขาได้เงินก็ได้นะครับหรือว่าคุณมีโอกาสดีๆจากคนรอบตัวที่สามารถช่วยคุณทำให้คุณเนี่ยจับรับเงินก้อนใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างพีคนะครับก็อันนี้เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวลองวิเคราะห์กันไปนะครับ